วันนี้เราจะพามาชมงานติดตั้งแอร์ ที ซี แอล นะคะ ตัวนี้เป็น TCL Inverter มีประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่งดาวด้วยนะคะ รหัส TAC-XAL สิบสอง ซี ขนาดเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ
มาดูขนาดนะครับ ตัวเล็กมากเลย ความกว้างนะ ยี่สิบห้า ส่วนด้านยาวนะครับ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดครับ
อืม
เล็กกระทัดรัด
มาดูตำแหน่งติดตั้งเรา ตรงโน้นนะคะ จะติดบริเวณ จะไม่ใช่กลางผนังนะคะ จะเป็นกลางห้อง กลางห้องก็ประมาณริมริมนี้ เพราะว่าด้านในนั้นจะเป็นมุมเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็สไลด์ท่อออกขวานะคะ เดินท่อยาวหน่อยแล้วก็เจาะโฮซอตรงนี้ไปทะลุออกหลังบ้านนะคะ ชั้นสอง ไฟร้อนก็ใส่ขาแขวนนะคะ อยู่บนหลังคา ก็ประมาณแถวๆนี้
ผนังเป็นยิบซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับพุกพุกเหล็กนะที่เป็นแบบสำหรับใช้กับยิบซ้ำนะครับทีนี้จะ
ที่ตีไปแล้วหัวจะขยายออกค่ะ
ใช่ใช่ตัวนี้มันจะแน่นอ่ะ มันจะแน่นแล้วมันจะจะเรียบ พอเวลาเราประกบแอร์แล้วมันจะไม่ไม่นูนลงมาจากด้านหลัง แต่ถ้าใช้พุกปีกผีเสื้อมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะนูนออกมานิดนึง แต่อันนี้มันจะชิดกับยิบซ้ำไปเลยแน่นแน่นอน
เราได้เพจคอเย็นแล้วนะคะกำลังจะเดินลายท่อแอร์นะคะ สไลด์ออกขวาเข้ามุมเสานะคะ ก็ไล่ระดับน้ำทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวจะโฮซอไปข้างนอกนะ
ผมดื้อเลย
เจาะไป สี่กี่นาทีนะ สามสิบสี่สิบนาที
อืมแข็งปัก
เจอไอ้นี่วะเจอเจอเหล็กไหม
ไม่มีนะ ไม่มีเหล็กแข็ง
แต่แข็งมากอะ นี่
ยอมนะ
ที่ว่าเราแปะเอาไว้นะคะเวลาเรา ดึงตัว ถุงเก็บฝุ่นนะคะมันจะไม่เตะทำให้ผนังสีลอก ตอนนี้เราเอาแอร์ขึ้นไปเกี่ยวแล้วนะคะคอยเย็น เดินรางครอบท่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นไปเอาเมนไฟนะคะกำลังจ้ำ นี่อันนี้คือ เราเจาะ เจาะมาจากข้างบนนะคะใส่ท่อ ร้อยลงมา แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าคอยเย็น เมน ที ซี แอล จะเข้าคอยเย็นนะคะ ก็จะมี ช่อง service จากห้องน้ำนะคะ ขึ้นไปเอาเมนไฟ ข้างบนหมด ส่วนด้านนี้ก็เดินท่อ เดินรางครอบท่อเสร็จแล้วนะคะ เหลือท่อน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ท่อแอร์ ส่วนคอยล์ร้อนเราก็จะยึด บริเวณนี้ พื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ เตรียมดัดท่อทองแดงนะคะ แอร์หมื่นสองพัน บี ที ยู จะเป็นท่อสามกับ ท่อสองนะคะ ดัดท่อฝั่งคอยเย็นแล้วก็ สอดทะลุออกไปนอกบ้าน
ชุดตัน
กำลังเข้าแฟร์
สบายนะ
มันเป็นประแจเลื่อนคิมล็อกใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วเราจะพันผ้านะคะ กันน้ำหยดตรงช่วงเข้าแฝ ส่วนด้านนอกนี่คือเราก็พันผ้าเรียบร้อยนะคะ ไปทะลุด้านนอก เดี๋ยวท่อแอร์เนี่ยไม่ถึงนะคะ น่าจะต้องต่อท่อประมาณ สองถึงสาม เมตร กำลังเข้าไฟนะคะ ใช้ หางปลา นี่ ไฟเลี้ยงคอยเย็นใช้สาย วี ซี ที นะคะ เมน เมนไฟจะเข้าคอยเย็นใช่ไหม
เมนไฟเข้าไฟเย็น แล้วก็ไปเลี้ยง
อ่ะอันนี้ อันนี้คือเมน
ใช่สายสายหลัก
ไปต่อข้างนอก แต่อันนี้ก็คือไฟเลี้ยงแอร์
เมน สองจุดห้าก็ไปคอย
ใช้
ร้อนก็ สองจุดห้า ครับเพราะว่าผ่าน เพราะเป็นไฟวิ่งเลย
อ๋อ ถ้าเข้าคอยเย็นต้องออก สองจุดสองจุดห้า
ต้องเท่ากับสายไฟที่เข้า แต่ถ้าเป็นมิตซูเรกินใช้เบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดห้าได้
มันไปคอยร้อน
อ่า เมนเข้าไฟร้อนก่อน
เดี๋ยวจะแดบ แดบงานนะคะ ปิดรูตรงช่วงนี้นะคะ ก็ท่อข้างบนสีขาวจะเป็น เมนไฟลงมานะคะ ตรงนี้แล้วก็ไปเข้าที่คอยเย็น
หลบงาน
เป็น เป็นจุดต่อ
หลบมุม
ข้างใต้ ดู ดูข้างใต้หน่อย
ไม่งั้น ในบ้านจะเห็นสายไฟ เอามาเก็บข้างนอก
ปิด ปิดเกือกม้านะคะ แล้วก็แดบอีกทีหนึ่ง กำลังเชื่อมท่อนะคะ ตัวนี้ท่อไกลนะคะ ต่อท่ออีกสองเมตร หน้างานท่อยาวหกเมตรนะคะ ก็เรา เชื่อมท่อสองกับท่อสามนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้ชุดจับเชื่อมท่อของเรานะคะ ไม่ง้อใครเลย นี่ เอาอยู่นะคะ นะ มีการส่องกระจก ส่องกระจกดูงานเชื่อมนะคะ กำลังแว็กสุญญากาศนะคะ ใช้แว็กตัวใหญ่นะคะแว็กฝนกำลังมา ตอนนี้ได้ที่ห้าร้อยหกสิบแปดไมครอนนะคะ ห้าร้อย โอเค ห้าร้อยห้าสิบกำลังจะเข้าไฟคอยล์ร้อนนะคะ ส่วนครอบท่อนะคะแล้วก็ท่อแอร์ลงไปแล้วนะคะ เข้าไฟเรียบร้อย เหลืองานไฟ เอาหักออกขวาแล้วก็ ระดับคอยล์ร้อนสูงขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะไปชนกับแอร์ตัวโน้น ก็อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นท่อแอร์ วิ่งเข้าไปตรงนู้น ก็ตรงนู้นคือ ท่อตรงนี้จะเป็นเมนไฟขึ้นบนฝ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น คอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อย สไลด์ออกขวานะคะแล้วก็เข้า เข้ามุมนะคะแล้วก็ไป เจาะโฮซอออกตรงนู้น ใช้เกือกม้านะคะ ส่วน ท่อนี้คือจะเป็นเบเกอร์แอร์นะคะตั้งติดตั้งเพิ่มนะคะ เพราะเป็นห้องที่ไม่ได้มีไฟให้ เบเกอร์กับรีโมท เสร็จเรียบร้อยนะคะงานติดตั้งแอร์ TCL Inverter หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เพิ่งจะรันเครื่องหนีฝนมานะคะ ตอนนี้ก็เย็นฉ่ำเลย เบเกอร์แอร์ on เรียบร้อยนะคะ ใช้เบเกอร์ยี่สิบแอมป์ นี่อุณหภูมิที่ตั้ง ตั้งต่ำๆนะ จะมีสัญญาณเตือนนะคะ เวลาเพิ่มอุณหภูมิ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ